อืมอืมให้มันยังมันยังนี่บอกตู้นี่ฮะ
สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ย
มันยังนี่พาพาพาลงเบิ่งก่อน
ตื่นนอนใหม่ครับ ตื่นนอนมากับมา
ทำไมบ่
ฮะมีตู้ฮะ
มีตู้ ฮะหมักยังนะบ่หมักโม่ไผนะหมักโม่บ่นะ
เอาละอ่ะ
บ่นะ แม่นี่มันเอาหมักโม่บ่นี่
มือบ่นะ
อื มหมักโม่ได้นี่
มือมาแตงฮะ
บ่นะ
โอ้มักแตงโม
เก่งแล้ว
ลงมาแล้วแม่
ลงบ่ลงมาตู้สิลงลงไงฮะบ่ลงบ่นะเอาบ่ลงแท้
ใช้ได้หลายเติบแล้วแม่
อะไรหน่อยหนึง
บ่นะ
หายไปตู้ว่ามาอุ้มลงนะ
ไม่ตู้บ่สามไม่ตู้บ่ได้อุ้มแต่เหิงนะอะสะ
โอ้ยตู้
อืมตู้เพิ่นสระผม
อ๋อ
ตู้ครับผมอ่ะ
ตู้อุ้มลงมาเลย
บายดี บายดี
เอาลงมาหน่อยแม่
มาลูกมาลูกหลานมา เอาอีหล่าอีหล่าได้มาไงนี่แม่ไม่ได้เบิ่งอันนี้อ่ะมาไงอันนี้บ่ลูกฮะ
หน่วยละลายนี่ติ
ตัวนี้ลายนี่โม่จักอันนี้มาพากินนะแดงห้วยจักอันนี้
เอาลงมาหน่อยแม่ตู้มาลีดน้ำตู้แบบบ่ลงมานะ
บ่อีหล่า ไอ้บ่าวพุ่นน่ะไอ้บ่าวน้ำพุ่นน่ะพูดไอ้บ่าว
อู้บ่ดึงเด็ด
เอ้ยมันดีได้มันดีรถไม่จ้อยน่ะ
ยินดีนะหาไว้
ไปละไป
ไง
ไว้นะ
ไม่ชื่นมารถเดี๋ยวไป
อู้ไปลูกไปลงมา
ไปไปไปเอ้ยเอ้ยย่านแน่น่ะน่ะมึงในลายฉันน่ะ
อู้
เอ้
ครบแล้วนะ
ย
บ่ได้กินบ่เลยนะ
หมดหนึ่งลิ้นหมดหนึ่งลิ้นหนึ่งลิ้นหมดลิ้น
โอ้ยเนาะ
พี่ว่าตูตูตูจอย
มากหยังอันนี้เบิ่งตู้เบิ่งแน่
พี่ว่าตูจอยไอ้ตู้บางเนี่ยหมด
อ้าว
โอ
โม่จัง
ข้าวต้มข้าว้ต้ม
หมักโมบ่นี่
ต้มสองโคมหนึ่งดอก
อืม
มันมีหยังอยู่ในนี่ล่ะ
เออ
ฮะมีหยังอันนี้
เออไม่ทางไหนทางในมันน่ะใครบ่ได้นะนี่
ฮะ มีแบบได
เชะ
ใช่แบบได้
มาเบิ่ง
แล้วก็ไข่ไข่ลูกนะ
แท้อันนี้ บ่นะ
ตี
กินไหม
ตู้ใส่จักแท้อันนี้มากหยังอันนี้น่ะฮะ
เออทำกับเขา มันขายเลยวะนะ
ไข่แล้ว
บ่ อ
เออื
มไป
ถ้าหัวกินนี่อาบน้ำยาไปช่วยพักกันได้ส่งตามนาง
เอาคนขายใช่บ่เดี๋ยวนี้
ขายแล้วกินได้ไหม
ขายนั้นบนบุญนะ
อยู่
อืมหอกกระตุ้มมันนี่วะ
ขายไว้ขายว่าแท้เนาะ
เอ้าบ่ไหวที่ไหน
มีอย่างแนะนำร้านได้นะไง
ใช้ใช้ว่าข้าวต้ม
น้ำร้าน
นี่เด้
เฮ้ยกระตุ้มกระบืน
เออ
<laughs> ให้กระตุ้ม
เอา
อืม
ยาเรากินได้ป่ะให้น้ำแล้วน้ำเลยเด้อ
กินกันไข่ลูกมากินเด้อ
อืมได้ อืมเอาไปให้
ไข่ไก่บุกินบ่
อืม
กินอยู่
เอาไปใหายด้วยเด็กอะไรกับผู้ละงี้เลย
อือเฮามา
สองกับหำผู้ละงี้มผมแม่ต้มสองโคมเนาะ ไปไปหายด้วยไป
เฮาบ่ได้ห่อลายกล้วยมันบ่มี
ไปไปไป เออไปไปถึงเทิงคุณจักหน่อย
มักซิเบอร์ช่องช้ำมะ
อืม ดี
อ่าตอดมตดแล้วว่าว่า
เออ
แง่นบ่
แม่
แง่นจากดมตดแล้วว่า
แม่อยู่ตรงต้นเราเอ้ย
มาหน่ะแม่
ใครก็ได้ถึงไปสอนพักอีกเปียกเลย
ฮะ
สีไฟเด้อสีไฟเด้อ
บ้านมักสิดีมตู้งามแล้วบ้านมันนี่
ตายจะตายแล้ว
โดยมาหุ้งชุกว่า
ชุกปิดนะจะตู้ปิดวาง
เจ้าชื่ออย่างปิ้งไก่ไข่ตายเปรตดูแล้วบ่ซื้อปิ้งไก่นะซื้ออันนานั่นดีกว่าวะไข่ลูกฮะตู้เฒ่าขอบใจนะโดยค่ะ
เป็นชาวแล้ว
สาธุ
นี่เขาทำบ่อยเขาเนี่ยคือดำ
หมักทั่วเลยพ่อ
ฮะ
หมักทั่วเฉียนเลย
อืม
เฮาต้มนะมันนี่น้ำมันถึกแบบนี้ค่ะแซ่บบ่นี่ก็แซ่บคือกันนี่ก็
เออนี่คักแล้วนี่กันนี่แน่นี่คักกันเก่าเนี่ย
ไม่แต่แน่หมักทั่วเฉียนนี่นะเฮามาเนี่ยหมักทั่วแล้วว่าเมืองกล้วยว่ากล้วยสิหามากเลยแม่
เน่าบ่แต่ติ
อู้ยเฮาโหลดโพะใส่โพะใส่
ใส่
ต้องพูละงิมครับกับงามกับพูละงิม
แล้วก็ต้มฮะ
โฮม
จะโคมมาบ่ฮอดสิบจ้ำนะ
กินได้บ่นี่ว่ากินได้บ่
ได้
ทางซื้อแท้หมูว่า
เอ้าชื่อใครอันหั่นในปลาต้อมนะมึงแน่เป็ดมันถามนะ
เสเส
เสให้บ้าอุ้มไปบ้าอุ้มไป
มามาเราเนี่ยมาหน่อยมึงในบ้านแล้วละมึงเนี่ยมาหน่อยเนี่ยมาหน่อย
อย่ามันขี่จะอีกบ่
มาหน่อยเบิ่งตัวได้มึงเนี่ยเบิ่งตัวได้มึงเนี่ย
มึงแน่มันย่อเบิกนะ
เดี๋ยวว่างูน้อยตัว มันเอางูน้อยตัวน้อยเขาอยู่น่ะ
ใช่งัวหน่อย
เหมือนบอมน่ะ
หนาวาดงัวอีมีเจ้าอะ
เบิ่ง เบิ่งอีหลาวาสนาเลย
เออมีไปอุ้มมันเลย
เห็นว่ามันเบิ่ง
ขี่อะเจ้าได้
หึ
ไม่ยังออกนะหาว่า
นี่นะพอแซ่บป่ะ
แซ่บอยู่
แซ่บคือเก่า
อยากกินเป้าน่ะ
เฮ้ย
งามบ่งามบ่มาหน่อย
เมียนเมียนหาทองแน่วะเมียนหาอันมันกินนะบ่ได้กูแนวกล้วยบ่ได้มึงอ่ะของแนวมันตากแดดเนาะมันก็เบื่อยเน่าไปละไปตองเมื่อแต่เฮือมันตู้น้อยมั้งนะ
หึหึหึลงบ่ลงบ่
อ่อนครับ
นี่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 ดู
เฮาบ่ได้ใส่ข้าวกำนะรุ่นนี้บ่ได้ใส่ข้าวกำ
ไปหาปะ
ไป
มันยังเขาเมายังหลัง
หืม
กล้วยบอกคือมันยังนอนน่ะ
หัน
กล้วยตายว่ามันยังน่ะ
ไหน
เนี่ย
นี่น่ะเราถ่ายถ่ายวิดีโออยู่
เออ
เนาะ
เพิ่นไปหาเจ้าเห็นเจ้าบ่
อีหยังอะ
อืมแต่เช้าอยู่ตลาดเขาว่าปะ
นะ
ใช่โอ้ยเลย
จักอีหยังเลยน่ะ นอนกึ่งดึง
ที่เป็นงานอยู่เนาะ
คุ้ยเลยนะป้ากล้วยตมใหญ่หนึ่ง
มันยังเอ้ยกล้วยตายว่ามันยัง
เดี๋ยวกูขี่เบะชวนปลูอยู่
มันได้ลูกจ้ะ
จะช่วยให้ลูกบ้าง จ้า
คือขาสี่ปังงางอยู่พวงนี่
เนาะ
นะ
อืม
มีคนอยู่น่ะ
โอ้ยมันยังคนเนาะเมื่อกี้แบบมันมีหางนะ
เจ้าของเขาอยู่อยู่น่ะเห็นบ่ ไหน
ใช่คือขาสี่เกเรอยู่นะนะ
นี่เจ้าของเขายางมาเนี่ย
นะขาสี่เกเรอยู่
เมย์บักทีแล้วว่านั่นน่ะ
อืม
อิหยังวะ
แล้วนกหาที่เขา
ควรเราตายแล้วนะตัวใหญ่หนึ่งค่ะ
ลมทับสันเนาะพลิกขึ้นบ่ได้เด้
เออไปวัดไปเมืองเทิงลูกไป ไปขึ้นเทิงไป
ขึ้นมาบ่ล่ะขึ้นมาบ่
ขาสี่ปังงางอยู่น่ะ
โอ้จูจูการกล้วยบ่
ติดจ้วยแท้ๆว่าเอ้ยเหมือนจ้วยลมจับจันตรงงางอยู่
ย่างกล้วย
กล้วยได้กล้วยเนาะ
คุ้ยนะแม่
เออตากูก็มันไล่เลยทีนี้
ฮะ
ตาไล่ยังไม่ได้เรื่องนะตาเข่าเนี่ยเข่าไปปุ๊บ
ค่อยนะ
น่ะตัวใหญ่นึง
ตายที่แล้ว
ขาสี่กลางงางอยู่น่ะ มันล่มบ่หรือมันยัง
เขารู้จักความพลิกได้นะทำพลิกขึ้นมันก็ขึ้นแล้ว ฮะ
เบิ่งอย่างเลย
เพราะว่ามันตายเด้
เออกินเนี่ยครับ
มันลมทับสันนะมันลุกบ่ได้คำเฮาบ่ซอยมันน่ะ
ธุรกิจ
แล้วมันยังเดือบอื้อ
น่ะพระเจ้าแล้วเรียนมาเลยนะ
ใช่
ถ้าสั่นไปเจ้าค่อยถ้าสั่นไปเจ้าอันนี้เมียปกีแล้วว่าตัวนี้
แล้วโทรเอาเลยดิ
เออ
แล้วเราเรียนนะพุ่นน่ะ
เออ
เรียนทั้งยาง
เออ
ลมทับสัน
เออสั่นเนี่ย
เห็นว่าปะ ไว้ลมทับซะ
อันลูกหลานกินบ่
มันบุกินความอยากกินตั้งแต่ห้องห่อพู้นได้
บ่กิน เนาะคือบ่กินแต่ลูกหลานแม่
อย่างเลยมาชุกแล้วบ่กิน
มาอันนี้ได้อีหลาวัฒนาหากตื่นนอนในเบิ่งลักษณะ
อ่าตื่นนอน
ตื่นแล้วก็พามาเลย
อ่า ก็ตื่นนอนเลย
จะคำแล้วอ่ะ
ฉันจึงงงเงี้ยเนาะ
เออ
จะคำจะได้บาดเอ้ยนี่วะ
เออ
นะ
เออ
กินบ่ไข่นี่
เห็นไหมใครอะ
วะ เอาวะ
ไม่หลับ
ทับเดี๋ยวทับเดี๋ยว
ครับลูกครับลูก
ทับเดี๋ยว
มาตู้แกหายมั้ย
อืมปักปักปัก
ตู้แกหายไหมลูกมั้ย
อืม
เห็นได้บ่แซ่บคือเก่า
หวาน
แบบคือเก้า
อืมแซ่บอยู่หวานหวาน
ไม่ว่าเอาเกลือให้จังน้อยก่อนยังแซ่บบ่
หืม
ตายให้จังน้อย
อ่ะพอตู้ไปช่วยแล้วแล้ววะ
ไปจอยไปเฮ้ยไปด้วยเด้อพระเจ้าแล้วสิล่มแต่กระสันนะแลน
ยังกระบึงกระบืออยู่ดิ
เออคือมึงดูกล้วยไผ่เหรอเนี่ยหันมันกล้วยลาบอกกล้วยอะไรนะ
ทำมึงเด้อพอตู้สิไปปีนท่ะปีนท้องมันขึ้นมาเด้อเมื่อได้ซื้ออีกแล้วกูบาดเลย
ชื่อกล้วยนะ แล้ว
อีเมื่อนั้นน่ะซื้อขายหามแล้วออกเด็กหามแล้ว
นั่นน่ะเลยซื้อพูดนั้นอันนี้แล้วเพราะว่า
ชื่อชีนนี่นะ
เออ
เมื่อเลย
สิพูดหนึ่งก็ดีละ
ชื่อชีนนะนี่นะ
น่ะบ่แม่นแล้วมันรวมทับสันเขาย่อขึ้นบ่ได้
มันเป็นภาษาเลยชื่ออะไร
มาเห็นบ่ลูกเห็นบ่ตู้ไปพุ่นน่ะ
เห็นบ่นะ ตู้เขาไปแล้วนะ
พุ่นน่ะ
หนึ่งงัวไอ้วาสนามันว่าอันซี่อยู่เบิ่งนะแม่แม่งัวมันล่มนะ
เออ
อือหือ
งงงล่มสไตล์นี่นะติ
อืม
นาวาดมันไปกับแม่เลยกับแม่ครับแจ๊ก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 ไปกับแม่มัน
เบิ่งให้ชิชูมึงน่ะ
ตายเลยนะหาไม่ไปเช่า
บ่ได้ตายหั่นน่ะคอมันย่อชะงอกอยู่น่ะ
เออคุณเจ้าเนาะ เออคุณเจ้าเราไปเลย
เอาของปีนมันก็ขึ้นมาแล้วนะ
หะเด้ อึบ อึบ
ร่มทับฉัด
อึบหะเด
เออเอองัวเนาะมาเป็นควายได้นาง
้ งัว อี
งัวว่าแต่ควาย
คือว่าเป็นตาย่านเนาะที่ปางงางอยู่ล่มทับฉันเด้
อืม อืมอะนั่งเอามาดิเอาไม่แก้ให้แล้ว
อืม
เอาหลา
พี่บาดเลยแต่กันปื้นลงมากับผู้
อะ
ว่าแม่ม่านย่ำยักลมน่ะ
มาเป็นมายำจักสิเอาลูกเอา
ใหญ่กี่บ่กี่บ่คุ้ยอะเนาะ
อืม
ใหญ่ดอก
แม่ว่าอยู่คือกับข้าวอะมันตาแม่เนี่ยเอา
กินแม่ว่ากินเลยซื้อมาให้กินแน่นะ
เอาแก้ทำไมบอกกิน
กินได้ไหม ตัวอยากแก้ไขบ่เอาให้มันตู้แก้ให้ไป
แก้ได้ไม่ตู้แก้บ่เป็น
บ่าวไว้แถวบ่าวไป
ไหนมันสิเป็นบ่นี่ว่ามาซื้อเพิ่น
อันนี้สองพันกีบมึงเนาะซื้อนั่งไปซื้อบ่อยู่
อ๋อมันมีเพนอยู่นะจะแก้ได้บ่ได้แล้วแก้บ่ได้หาแม่แม่
นี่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 ได้เลยนี่ว่า
ตู้มีตู้มึงสระผมมาหวานตู้ไง
นี่ขนมได้ทำไม อาบน้ำชาผม
เฮ็ดตัดยอด
เดี๋ยวได้นี่ว่า
เอ็ดจะหยอดดูที่ให้กว่าอย่างที่ขนมบ่อนั่นน่ะ
เหี้ย
กินไล่เฉยได้
เป็นกินบ่วะมึงมือปิโป้ดีกว่าได้
อ๋อชื่อเอางามมันชื่อเนาะ
จะเย็นแล้วว่าหมาคิดีแล้วนะแม่มึงปลูกกูยังไปชื่อในมันอยู่แล้วอะของเราอันเพียงหัวเข่าเพียงเอวแหละ
ตายจะบก มันจะบกยังบ่ายแบบมันจะบก
เพราะ
อืม
ไม่ได้กินดอกค่ะมีแต่บอง
อืม อืมไม่ได้ตายนะงานเจ็บเจ็บเดิน
ตายได้
มันดมทับสันเลยลูก
เพราะว่าบ่มีไปไปเบิ่งเลยสิตายเลย
ตายยังไม่ใครเห็น
แล้วเราโทรวิดีโอคอลตามมึงอะ
เออ
อันเจ้าสันเราเลนลงมา
อืม
ว้าย
ไข่ห่านแซ่บๆแล้วแม่เอ้ยนะ
เอาบอก
มันคือมัน
คือมากินได้เกลือแล้ว
แซ่บเลย
มันคือใครเล่นดิ
มันไข่อะคือไข่คือไก่ตอกนี่ได้ไข่มันได้
อืม
<laughs>
เมื่ออาทิตย์พอดีอยู่
สามหน่วยห้าสิบอุ้ยขี้เดียดเด้
กูละหน่วย
เอ้ยลูกเฮ้อแม่บ่อยากถิ่มเด้อ
เจ้าไปซื้อตลาดนี่มันจะแพงไข่มัน
เออเหรอฮะ
สี่สิบห้าสิบพุ่นนะ
อืม
เหลียถิ่มเนาะ
กินรถ
ไม่ได้จะเมื่อเอาไม้ลูกเนาะแม่มันติดมือแม่นะ
เนี่ยตัวนี้ยังพันแกะเนาะ
นี่นี่ นี่นี่นี่น้ำตู้นี่น่ะ
โอ้
ตัวนี้พันแกะเอาถ้าชอบกินไข่ลาดมันได้ไหม เราไม่ได้กินได้ในคนในนี้ไม่ได้กินไข่ลาดได้นี่
อ้าบาดมึงแน่มันติดมือแม่นะ
อ่า
ติดมึงแน่เดียวมึงนะ
มาเอาเหนียวเหนียว
ใช่กับขี่รถมืดมา
ดูแง
อืม
แม่ว่า
ตากูไม่ได้เห็นรูปมันอะไรได้บ้าง
เหนียวแฮะ
บ่ได้พวก
กินบ่ลูกน้ำกินบ่
ห่วงอยู่หักเวลาอย่างนี้โอ้ยบักกิ้งเลยว่า
กินบ่น่ะ กินน้ำบ่เอาน้ำแมวเอาแมวให้อะ
เขาก็มาชั่วโมงเดียวกัน เอามันคือเก้านางเลย
หืม
มาชั่วโมงเดียว แจ้งเลยมา
ครับ
ดูไพ่เลยกัน
ข่าวอีดีตัวเจ้าให้เฮานะ
เอางัวเอาควายออกแล้วก็มา
เห็นบอกไข่
อ่ะพอ
หมุนเหนียวคือเก้า
พอยวาดว่าเอ้าข่าวไม่ใช่จากคือข่าวแท้
เอาตู้เลย
ข่าวไม่ตู้ให้เมื่อนั้นแล้ววะแต่อันเดียวกันนะเฮาไปสีอะวะ
เดียวกันนะเขาเปลี่ยนเอาอะ
ห้องแม่นบ่เห็นปะแม่นบ่เขาเปลี่ยนอ้าวห้องสีเดียวกันว่ะ
อืม
ห้องสีอื่นสิว่าหรอกว่ะ
ตัวนี้เดียวกันนะ
ข่าวข่าวอันเดียวนั่นแหละ
ชีเผาแล้วอยากได้ของ
มีใครด้านได้ปะนางเลย
สีทำยังไงเขางามนะเผาเนาะ
งาม อืม
เขาเอาแม่อะ
แต่แต่เขาสิเอาให้แล้ว
นั่นแหละแม่เผาไว้เนาะแม่ไม่ได้ไปนะเขาว่ากูไปหันไปนี่กูให้ฟ้องเขาไว้นะถ้ามันกูก็เคาะเอาจะเต็มกระเป๋าอ่ะจอง
มุ้ยแม่เอ้ยเฮาแต่ก็เฮาบ่ได้สีบอลหันแล้วก็เฮาสีเทิงพี่เฮาสิไปจนค่ำจนมืดมากก็คือเก่า
อืม
เห็นว่าจะทำให้
กินแล้วตายมึงเป็นขอด้วยนึงมาหามสองหน่วยเอาทับไปชักอีกจะกระโดดคุยพักก็
เป็นยังเป็นยัง
โอ้ เป็นยังเด้แบบนี้ฮะ
ก็มีแต่ไห้ซะก่อน
มันนี่แท้นี่ฮะ
ตื่นมาใหม่เลยวะ
อ๋อ
บ่อย
บางแนวมันติดแก้มเนี่ยกับบางแนวกับกี้นี่นะอ้าวว่ะเลย
แดงขึ้นอยู่ติ
อืม
แดงเนี่ยเขียวดึงๆเนี่ย
หืม
เอ๊ะ
อยากที่เพื่อนมาอยากที่นะ
สิไปใช้
อืม
อืม
หืม
ถ้าต้มทุกผักเป็นลูกมันเปื่อย
คือคือวาสนาแน่เนี่ยคือวาสนาแน่รวมป้อมคือกันแน่
มีใครละ
อ่านะ
หืม
มีใครละ
หืม
อืม
ไหนนี่แม่น้ำนี่
เอา
เป็นโตแล้วมีใครละ
น้ำข้างเนี่ยน้ำหมอก
น้ำล่าง
เอากินมางามอยาก
มันบ่
กินได้ยาได้ไม่ได้ไม่ได้กินข้าวแล้ว
ผู้ดีกินบ่ บ่
เอ้าแม่น ข้านี้กินได้ ไม่ได้กินแรงเราจะเจียวปลาไปเจียวได้กินยาได้ทำนี่นะ
อ๋อ
วะ
นั่นนะ
อ้าว
มันดังนี่
อยากกับจำเกลือจำเดียวกินแล้ว
ให้เรามีผลได้
มาพี่ดูมาพี่มาพี่
คนนี้มีไทยร้านแล้วเป็นเนาะ
เอา
อ้าว
ลงลง
มีคนยาว
ลงลงลงดึบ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 ขี่ม้าบอลอ๋อขี่ม้าขี่ม้า
มากมาก
ให้บ่เห็นเห็นบ่เขาเจ้าของเราเอาง่วนเห็นบ่
ตอนนั้นน่ะตอนนั้นเฮาให้เจ้าสามโคมแล้วตอนนั้นน่ะเนาะ
อืม
ก็ต้มได้
งาเขานุ่ง
หายก็ว่าแซ่บอยู่แล้วเดือสองโคมได้ไหมเออน้ำเพื่อน
ฮะ
เฮารถสิลาย
แม่นบ่เราเว้าว่าแซ่บเราเว้าข้าวต้มมันหมูมันได้แซ่บเด้
เออ
มันจึงปาดให้เราครึ่งหนึงเนาะกินครึ่งหนึง
เออ
เนี่ยเขาต้มแล้วก็แซ่บเจ้าเนี่ยน้ำเกลือ
เอาอะนั่นล่าสุดเนาะ
เอออันนี้ล่าสุดเนาะ
แม่นเหรอวะ อืม
อืม
ตอนนั้นก่อนนะนั่น
ตัวเราเอาน้ำจักติถูกจักติกับเราดิ
แล้วแล้วก็ให้เรื่องฟังเรื่อง
หายแล้วเหรอหายเรา
ทำไมจะผสมมัน
หึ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 
แล้วก็จักอยู่ผสมนี่กันเนาะ
ไปไป ไป
มามาหามป่าให้มันเขาคือ
คนเฒ่าเคยกินหมู
กินหมูแซ่บดิ
อืม
ให้มันมันลูกมันว่าเห็น
คลำตลอด
แม่เนาะ
มันต้องเจ้าคือแบบนี้เนาะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อเจ็บแทนอ๋อ
จ้ากินไปสองหน่วยอยากกินน้ำหมูดูว่าละหมูด้วยกินยังไง
มันคิดได้ของดินมันว่าลูกอมบ่
ว่าเป็นหมูเหรอ
บอกแตงโมว่าลูกสื่อนะใช่ผามันนะน้ำเมได้
ว่า มึงว่ามึงว่าลูกอมบ่วะ
ขนาดลูกอมน่ะน่ะใต้โต๊ะน่ะอี
เออมันเป็นกินน่ะ
เจียมันบ่
ลูกอมมันน่ะมันหนังบ่เป็นกินเนี่ยลูกอมมันนี่นะ
มันเป็นอะไร
มันเป็นไปได้
กูกล้าปะ
แกะกินเบิ่งด้วย กัดลิ้นจัดๆเลย
นี่
แต่เพิ่นเอาให้แต่มือจะแม่น
เลมอน ลูกอมเลมอน เอาวะอ่ามาสิแกะให้
อ้าแต่การมันกินบ่ได้หน่อยจะกินได้เห็นเนาะแม่นตัวนี้บ่วะ
มาเลยแก โอ้ยเลมอนขนมเลมอน
เนาะอันนี้มันเคยล่มตัดชันนะ
เนาะ
ตูนเก้าคอยบินขึ้นไปที่นะ
เนาะ
อันบอลน้ำเพื่อนนั่นนะ
อืมคือแสบปะแสบเอา
แม่นเนาะ
ฝั่งล่างอยู่นั่นจ้ะ
ทางในมันผมได้จอยแบบมันบานโผล่ออกมานะพดบ่อยๆได้
เอา
บ่ได้แม่มซีมึงได้บ่ได้เลย
อ่า
ได้อาตีตีตีมือเนี่ยอาตีมือ
ให้ไปน้ำพ่อบุญนะ
อื้อ
บ่
โอ้โอ้
ให้อันนั้นน่ะ
โอ้โอ้
แอดแอด
ปั่นใหญ่เออปั่นใหญ่
แต่ปิดแล้วเราก็แห้งแล้วเราก็ได้ปิดแล้วแล้วปิดปิดแล้วเขาได้
อืม
โอ้ยไปหาเพื่อนที่อยากไปแล้วว่ะ
พ่อไปจากมือ
แล้วก็หาเงินนี่แหละมันประมาณเงินไม่ว่าอยู่หายได้บ้าง
ก็นั่นก็มาแล้วโอ้เนาะปีใหม่แล้วสิบแปดมื้อเนาะแปดมื้อว่าเลย
ประมาณวันที่สามสิบลงมาน่ะสามสิบกับสามเอ็ดนี่แหละไป
เนี่ยที่ใช้แบบนี้
นี่เฮาซี่บ่เช้ายังมื้อนี้ยันบ่เถอะเช้าซี่บ่เช้าหา
ซาซีซาซีก็เลยออกอันนี้กันเนาะว่าเนาะสุกเนาะ
เอ้ยเอ้ยมีนาอยู่บุญบ่มื้อนี้เนาะ
ว่าอยู่ป่าอยู่ดง
ไปให้
มาให้นะ
ว่า เอ้ยน่าไปให้
หน้าทำอยู่ผู้เดียวตะกี้น่ะมาหับบักตัวผ้าหากันมาเนี่ย
อืม
อยู่ป่าอยู่ดงไปแล้ว
มันหากันมาตรงนึง
เอ้ยน่าไปให้วะ
เป็นหน้าป่าให้ก็ใจพ่อมาตู้ไปละ
ไปแล้วเราอ่ะ มันใกล้มิตรบุญเราอ่ะ
อืม
ไปหาเงินกันเราอ่ะ
<laughs>
ไปสองมื้อก็ได้แสนนึงเราอ่ะ
อีนาก็
เออ
เออไม่ตู้วะ
กลมันดิ
ไปมื้อมื้อหนึ่งก็ได้ห้าสิบอ่ะ
กลมันบ่หรือว่าผ่านมัน
คนมันเลยเนาะ
อืม
ผ่านแล้วกูเครื่องผ่านเนาะ
มาแก้บ้าวนะ บ้าวสิปันปันปันหู
พวกมันก็ถึงเพื่อนเนาะเนาะโอ้ย
แกะแกะ
แม่กาบมันนะ
เอาไปแล้ว
โอ้ใส่คุก
มันมาเลยเนาะ
ติดมันคาย
อืม
หมักแตงในตู้น้อยกับปลูกน้ำลัง จนชักข้างจนเป็นหมักคีนูแล้ว
อืม
เป็นคีนูแล้วเพิ่นว่านะ
งามเลยของมันน่ะ
ปลูกห่าง ใส่ปุ๋ยจะดีก็ได้แต่อันนี้ซะ
ของกูมึงของแม่มึงมันยังตะเปะอยู่เพิ่นว่า <laughs> มึงฮะแบบใบตองมื้อน่ะ
อืม อืม
เฮามาแล้วดิแต่เพิ่นมาจากโคมได้ไหม
อืม
สั่นแล้วแม่หนูมีไผตู้จิมกับกล้วยหอยเฮาเฮายังบ่เอาอยู่มื้อน่ะ
จุดจอยเลยมันจุดจอยไม่เว่าอยู่
จ้าแม่เฮาบ่เอาแบบ
อ้าวมันจุดจอยพูดค่ะมันมีไผกันย่างกันไม่เว่าอยู่
ได้โหลดอันเพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นอาบน้ำจั่วๆอยู่จักหน่อยว่าตู้ชิมอันมาแต่กล้วยหอยจักเชี่ยวจักเชี่ยวมา
อืม แต่กูต้องกล้าเขา
เนาะปลูกที่นั่น
บ่ได้หรอกบ่กล้าเขา มันหก
มันได้ขะเนียมนะ
ปลูกที่
มันคือเนี่ยมันไม่ได้หรอกคือเนี่ย
ที่ห่างในเฮ็ดคุมเป็นหยังนะมันสิงามอยู่นี่เฮ็ดคลองไปซิ
ทำไปตองว่านนี่บ่นี่มันคืนนั่น
ตั้งแต่งืออะไรอ่ะมือพลอยวาดลงมาบ่วะ
แต่มือเขาไปเพื่อนแล้ว
แม่นบ่วะเออ มือจะไปแม่เออแม่นแล้วมือจะสีขาว
หึว่า โดยโดยโดย
มือเขาที่สาวเลย
ไหน
อืมแม่บอกบัวประตูบอกที่ดูเดี๋ยวดูนางเลย
อันนี้แต่ซื้อ
งานจระเข้จระเข้อยู่กูเมื่อวานเกี่ยวกันไปกูไม่จ้ะรำคาญแล้วเลยกินน้ำบันนี่วะ
ไปไปไป
รอดตายไปเฮาพลอยวัดเชื้อใหายบ้านน่ะก่อนมันก็เฮา
งามไหลก็สิ
อืมอย่าเฮ็ดว่าวนั่นนั่นก็เด้อ
กูแล้ว
มันในแข้งดูกระแตกแล้วไปจักนี่เบิ่ง
เสียกูนะกูได้แล้ว
ทาบ่ครีมทาผิวทาบ่
ให้เถอะนะมึงตกเด้อมึงตกเด้อ
บ้านหมงม่วงตัวใหญ่นะว่าเนาะเขากินส้มเลยเต้บอกว่า
บ้านจะปิดกิน บ้านจะปิดเนาะว่าเนาะมันยังขมอยู่เนาะ
โอ้ หมงม่วงตัวใหญ่ไว้นี่เนาะ
มะม่วงพ่อบุญจ้ะบ้านปิดแล้วจ้ะ
มันเต็มแล้วนะไปซ้ำหัวรางวัลจับลุกให้ให้เนาะ
ทำมะม่วงทำจะดูนั่นลกแล้วก็
ลุกรู้เบิ่งนี่ต้องสิลุกรู้
ต้องทำบุญ
ของแม่เอ้ยบิววันไดฮะเป็นกุ๊กก๊กฉันจะกินนะ
เออ ทำสิกิน
มันชวนแล้วนะ
อืม
ทำของหมอบ้านละ
ดีละ
หมัก
มันเป็นนึ่งน่ะหนึ่งกินกับมัน
หมักเบอร์
เออ
แก้วนั่นเลยกับเปลือกเปลือกมันทุก
เออ
แมวมาสิให้เอาทุ่งออกสิเอาทุ่งลงแซ่พักว่ะ
เอาออกเอาออกเอาออก
ไปไปฉันเอาไปลงในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนพาบัตรมานาเหมือนมาหาตู้
น่าเอาไปใช้ไว้อย่าง เสติ๊กอย่างนี้นะ
ไปแล้วสบายดีสบายดีก่อนวะ
หวัดดี
สบายดี
ไปดีกว่าลูกสบายดี
หวัดดี
บ่ว่าอื่นสิพาเพิ่นดินสไลเดอร์แล้วอื่นเด้อ
เออก็ได้เลยแล้วอื่นนี่
มีบุญแน่เนาะ
ได้เลยแล้วเลย
อืม
บุญบุญมีไรเลยหรอกบุญซุมื้อนี้
มีไก่วัดครับ
ไก่วัดมาเลยไก่วัดครับ
นี่แหละ
อืม
มันมาเลยไก่วัดครับ
แล้วตัวเล็กหน่อยดิ
สบายดีอ่ะเนอะ
มันมี
ไปดีไหมอ่ะ
หวัดด
เดินนะนางเนาะ
ี
สบายดีไหม
เดี๋ยวเอามือดู
สบายดีก็กูสบายดี สบายดี สบายดีก็เรียกสบายดีก็เราอะตาตื่นทำไมเจ้าไปสบายดีบ่ลูกบ่
แดดพือ